สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาทำความรู้จักกับ Colocasia Acid Warlock นะคะ หรือว่าพ่อมดกรดนั่นเอง ถือเป็นไม้ไฮบริดหน้าดำไส้แดงตัวแรกๆของไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ราคาเคยพุ่งสูงไปถึง สามแสน บาทกันเลยทีเดียว ลักษณะใบของเขานะคะ ฟอร์มใบเนี่ยจะไม่ใหญ่มากถ้าเทียบกับไม้ไฮบริดตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยจะค่อนข้างยับชัดเจนเลย นี่ นี่นะคะ ลักษณะการกัดสีนะคะ กัดไปถึงหูเลยนะตัวนี้นะ แล้วก็ไส้แดงนะคะ ที่สวนเลี้ยงได้ประมาณนี้นะคะ คาดว่าถ้าฟอร์มเต็ม หรือถ้าเลี้ยงไปแก่กว่านี้เนี่ย ลาวานะคะ น่าจะวิ่งไปเยอะกว่านี้นะคะ เส้นลาวาแดงน่าจะวิ่งไปเยอะกว่านี้เนาะ อันนี้ แล้วก็หูใบนะคะ เนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ย หูใบนะคะ ด้านหนึ่งจะยาวกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยดูใบใหม่ล่าสุดได้เลยเนาะ นี่อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ ส่วนฟอร์มต้นนะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ ถ้าปลูกประดับบ้านเนี่ยสวยๆเลย ฟอร์มต้นไม่เก้งก้างเนาะ นี่ แล้วก็ออกลูกเป็นหน่อด้วย ออกลูกชิดโคนต้นแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รกแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้าออกไปไหลเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อไหลนะคะ ไม่เกินนี้ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะออกชิดโคนต้นแม่เนาะ อันนี้ นี่นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสอบถามนะคะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook มือบอน Chakungrao ได้เลยนะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะแนบเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ อ่า นี่ ฝั่งนี้เนาะ ความจริงเนี่ย เส้นลาวาแดงเนี่ยเขาจะกัดสีชัดกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันมีรอยคราบขาวๆเนาะ มันเลยมองไม่ชัดค่ะ เนี่ย เพราะว่าเพิ่งให้คนงานนะคะ ฉีดยาไปเนาะ เป็นฉีดยากันพวกเพลี้ยพวกไรแดง กันราอะไรเงี้ยค่ะ ฉีดทุกสิบห้าวันค่ะ อันนี้ นี่นะคะ เนี่ย ก็คือเป็นอีกตัวที่สวยเลยนะคะ เพราะว่าฟอร์มเขาเนี่ย มันจะไม่เก้งก้าง คือฟอร์มมันดูแล้วแบบ มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงอะค่ะเนี่ย มันสามารถปลูกประดับได้เลย นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวขอวนไปตรงนี้อีกรอบ <laughs> ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ